คุณได้รับการชำระเงิน 163.44 บาทนะครับจากค่าย AOE Network นะครับซึ่งเป็นแอปอะไรเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ของ ANC Studio นะครับ ก็ Channel ของ ANC Studio ก็จะเป็น Channel หนึ่งที่ทำวิดีโอเกี่ยวกับการสอนวิธีการหาเงินฟรีนะครับจากแอปหาเงินฟรีงานออนไลน์เว็บหาเงินฟรีในหน้าฟรีแลนซ์ยูทูบเบอร์ต่างๆเนาะก็สำหรับใครที่สนใจหารายได้ออนไลน์หรือวิธีการหาเงินออนไลน์นะครับก็ ผมจะส่งวิดีโอไปให้คุณทุกๆวันนะครับแล้วก็ คุณก็ต้องกด Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งด้วยเพื่อจะมีการแจ้งเตือนเข้ามานั่นเองเนาะโอเคสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็ผมจะมารีวิวแอปหนึ่งนะครับที่ผมเคยรีวิวมา 2-3 คลิปมาแล้วซึ่งแอปนี้นะครับ หลังๆมานี้มีคนบอกว่าไม่จ่ายเงินก็คือบินแล้วนั่นเองเนาะก็ ผมก็ถอนไปแล้วก็ตอนนี้เงินก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองเนาะเดี๋ยวเรามาเปิดใน PayPal ของอีเมลกันก่อนนะครับ อันนี้คือเป็นบิลเข้ามานะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูเลยนะว่าเขาโอนเมื่อวันที่เท่าไหร่นั่นเองเนาะวันนี้ วันที่ 20 นะครับ ผมบันทึกของวันที่ 20 ณตอนนี้นะครับณตอนนี้ผมบันทึกวันที่ 20 นะครับตามนั้นเลยนะวันจันทร์ที่ 20 เมษายน โอเค ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะก็จากค่าย AOE นะครับ โอเคแล้วก็ ต่อมาก็คือโอนเงิน 163 บาทแล้วก็จากแอปที่มีชื่อว่า Lucky You นั่นเองเนาะ โอนเงินเมื่อวันที่ 20 เมษายนค.ศ. 2020 นะครับเมื่อเวลา 5 โมงเย็น 5 โมงครึ่งนะครับผมตอนนี้เวลา 1 ทุ่มนะไม่ใช่ 1 ทุ่ม 5 ทุ่มพอดีนะผมเพิ่งลงคลิปนะไม่ใช่อัดคลิปนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปดูในบัญชี PayPal กันนะครับ ก็เปิดใน PayPal ก่อนPayPal ก็อันนี้เลยทุกคนเห็นไหมก็มีเงินเข้ามาจริงด้วยเนาะก็ตรงของเมื่อกี้เลยนะนี่เลยนะ แอปของ Lucky You นะครับแล้วก็เงินก็เข้ามานะครับผมนะแล้วก็เวลานะครับเวลาอยู่ตรงไหนเวลาอยู่ตรงนี้ทุกคน 5 โมงครึ่งแล้วก็วันที่ 20 เมษายน ก็ถือว่ายังจ่ายอยู่นะแอป Lucky You ยังจ่ายอยู่นะยังไม่ทิ้งนะเราจะยังไม่ทิ้งกันนะครับผมนะนี่เลยทุกคนแอป Lucky You หน้าตาก็ประมาณนี้เลยนะ โอเคสำหรับใครที่ต้องการดาวน์โหลดนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมส่วนโลโก้ผมจะวางไว้ทางด้านขวามือซ้ายมือเนาะ แล้วก็รหัสแนะนำด้วยนะซ้ายมือเหมือนกัน เพราะว่าผมจะอัปเดตเกี่ยวกับการ เกี่ยวกับการตัดต่อวิดีโอของผมทีหนึ่งนะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะว่าแอปนี้นะครับมันยังจ่ายจริงอยู่แล้วก็มันทำงานกันยังไงบ้างเนาะสำหรับคนที่เพิ่งดูวิดีโอนี้เป็นครั้งแรกนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาสาธิตแล้วก็มารีวิวอีกทีหนึ่งว่าการทำเงินในแอปนี้ทำเงินยังไงนะครับผมนะก็ฝากกดไลค์ก่อนเลยนะครับแล้วก็กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดวิธีการหาเงินออนไลน์แบบใหม่ๆแล้วก็เก่าๆด้วยนะครับโอเคตอนนี้ก็อยู่ในแอปที่มีชื่อว่า Lucky You แล้วนะครับผมนะซึ่งหน้าตาแอปก็มีประมาณนี้เลยนะก็คือตรงนี้คือเป็นปุ่ม Home นะครับมีปุ่มอะไรบ้างนะ มีปุ่มอะไรบ้างสำหรับคนที่เพิ่งสมัครมาใหม่ๆนะคือสิ่งที่คุณต้องมาทำอย่างแรกก็คือมาที่ตรงนี้ก่อนนะอันดับที่1นะครับผมนะอันดับที่2ก็คือมาที่ เมนูตรงนี้ก่อนนะครับอันนี้คืออันดับที่2นะ แล้วก็อันดับที่3ก็คือมาที่เมนูที่มีชื่อว่า ตรงนี้นะสปินนะครับผมนะอันนี้คือ3นะครับผมนะ แล้วก็4อยู่ตรงไหนนะครับ4ก็คืออยู่ที่ตรงนี้เลยทุกคน ที่เป็นสีชมพูนี่เลยนะโอเคเดี๋ยวเรามาทำตามสเต็ปเลยนะครับผมนะโอเค อันดับที่1เราไปที่3จุดนะครับแล้วก็ สิ่งที่เราต้องทำนะครับก็คือมาล็อกอินนั่นเองนะล็อกอินก็คือตรงนี้เลยนะมันจะมีให้เราล็อกอินนะครับอันนี้ผมล็อกอินแล้วนะครับผมนะก็ล็อกอินก็จะมีล็อกอินผ่าน Facebook แล้วก็ล็อกอินผ่านอีเมลนะครับก็ให้เราเลือกเลยว่าเราจะล็อกอินผ่านอะไรนะครับโอเคต่อมานะครับสิ่งที่2ที่เราต้องทำต่อไปก็คือ มาที่คำว่า invite นะครับก็คือซองจดหมายอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะตรงนี้เลยนะ ซองจดหมายนะครับผมนะมาที่คำว่า invite แล้วก็ตรงคำว่า invite ตรงนี้นะครับอันที่จริงมันจะมีกล่องอยู่ตรงนี้นะครับที่เป็น กล่องให้เรากรอกนะครับผมก็คือให้เรากรอกอะไรให้เรากรอกรหัสแนะนำของเพื่อนก็คือรหัสอ้างอิงนะก็คือรหัสแนะนำของเพื่อนนั่นแหละเนาะเพราะว่าถ้าเรากรอกไปเราจะได้รับ coin ไปทั้งหมด 2,800 coin แต่ถ้าเราไม่กรอกนะ ตรงนี้ที่เป็น cash wallet ตรงนี้มันจะไม่มี มันไม่มีนะครับทุกคนนะเราต้องกรอกก่อนถ้าเราไม่กรอกเราจะไม่สามารถถอนเงินได้นั่นเองเนาะวิธีการกรอกก็ง่ายๆเองนะก็กรอกตรงนี้เลยนะ KPA 8Z8E นะครับตัวพิมพ์ใหญ่หมดเลยนะ พอกรอกเสร็จคุณก็กดนะครับผมนะกดเสร็จแล้วคุณจะได้รับไปเลย 2,800 คอยนะครับผมนะ 2,800 คะแนนนั่นแหละ นะครับ พอเราได้รับคอยตรงนี้นะครับคอยตรงนี้เอาไว้ไปทำอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายต่อไปนะครับผมนะ ในส่วนของเมนูที่3นั่นเองก็คือไปที่เมนูคำว่า spin นะตรงนี้เลยนะ กดเข้าไปเลย spin ก็คือเป็นการ กดหมุน spin นั่นเอง ซึ่งมันมีอยู่2วิธีการด้วยกันนะวิธีการแรกก็คือเป็นวิธีการโดยการลงทุนนะครับก็คือว่าลงทุน100เหรียญนะครับผมเหรียญของเราอยู่ตรงไหนเหรียญของเราอยู่ตรงนี้นะครับ เราลงทุน100เหรียญนะครับแล้วก็มันก็จะหมุนไปนะจะหมุนไปถ้าลูกศรตรงนี้นะชี้ตรงที่คำว่า800เราก็จะได้รับไปเลย800เหรียญนะครับถ้าชี้ตรงที่ว่า200เราก็จะได้รับไปเลย200เหรียญนะครับผมนะก็ประมาณนั้นนะส่วนสายฟรีก็คือมากดที่ตรงนี้นะครับผมนะสายฟรีก็คือว่า ให้เรามากดที่คำว่าฟรีเลยทุกคน ตรงนี้นะ ฟรีก็คือว่ากดฟรีก็จริงนะ ไม่ต้องลงทุนด้วยเหรียญก็จริง แต่ว่าเราต้องแลกด้วยการดูวิดีโอนั่นเองก็คือดูโฆษณานั่นเองเนาะ การดูโฆษณาก็มีความยาวประมาณ 15 วินาทีจนถึง 30 วินาทีด้วยกันเนาะ ความยาวประมาณกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาสาธิต ทั้ง 2 วิธีเลยนะ วิธีแรกก็คือวิธีการหมุนด้วยการใช้เหรียญนะครับผมนะ100 คอยนะครับ โอเคครับผม แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค กดเลยนะ ลงทุน 100 คอย ดูซิว่าจะได้เท่าไหร่ ผมลงทุนไป 100 คอย ผมได้รับกลับมา 1,000 คอยด้วยกันนะครับผมในส่วนนี้นะก็กดโคไปนะครับ จากนั้นก็ผมจะมาเล่นด้วยการกดฟรี ก็คือดูวิดีโอนั่นเองเนาะ การลงทุนเราสามารถที่จะลงทุนด้วยคอยจำนวน 5 ครั้งด้วยกัน แต่ผมไม่แนะนำให้เรามาเล่นโดยการลงทุนนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราเสียเยอะนะครับ แต่ผมจะแนะนำให้เรามาเล่นโดยการฟรีคือกดดูวิดีโอเพื่ออะไร เพื่อว่าการดูวิดีโอเราจะต้องดูโฆษณาเองใช่ไหม การดูโฆษณาตรงนี้แหละทุกคนนะ เพราะว่ามันจะทำให้แอปนะครับมีรายได้เข้ามานั่นเองเนาะ พอแอปมีรายได้เข้ามานะครับ แอปก็จะจ่ายเงินให้เรานั่นเองเนาะ แต่ถ้าเราไม่ดูโฆษณานะครับ แอปก็จะไม่มีเงินจ่ายมาให้ที่เรานั่นเองนะครับ ก็กดกากบาททิ้งไปเลยนะครับผม โอเค ผมได้รับมาเพิ่มเติมคือ 800 คะแนน นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะ ต่อมานะครับเรามาที่เมนูคำว่า Home ต่อ เพื่อไปที่เมนูหน้าแรกนั่นเองนะครับ กดไปที่ Home จากนั้นก็อย่างที่ผมบอกคือ step ที่ 4 นะครับ หรือขั้นตอนที่ 4 เราก็ต้องมาที่ตรงที่เป็นรูปภาพที่เป็นสีชมพูตรงนี้เลยนะ ผมอยากจะบอกว่ารูปภาพที่เป็นสีชมพูมันมีรูปอื่นอีกนะ ก็คือเลื่อนไปทางขวามือ เลื่อนไปซ้ายมือนะ เห็นไหม มันมีประมาณ 20 อันด้วยกันนะ คือ 20 รูปด้วยกันนะครับผม อันนี้คือเป็นการหมุน spin เหมือนกันครับ ผมกดเข้าไปเลยนะ กดไปเสร็จนะครับทุกคนนะ เราก็จะให้เราเล่นหมุน spin ด้วยกัน คือว่าเกมนี้มันก็ประมาณว่า ถ้าเรานะครับผมนะหมุนให้ได้เป็นไอศครีมที่เป็นสีชมพูนะครับ 3 อันนี้นะครับ 3 อันนี้ไอซ์ นี่นะครับผมนะ ให้มันอยู่ที่ช่องนี้ช่องนี้แล้วก็ช่องนี้ครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะ ก็จะทำให้เรานั้นได้รับรางวัลสูงสุดก็คือ 2,000 แต้มนะครับผมนะ 2,000 แต้มเนาะ โอเค ประมาณนั้นเดี๋ยวผมขอ เสียก่อนนะ คือประมาณลงทุน 100 เหรียญก่อน อันนี้ผมได้รับมาคือ 800 เหรียญนะครับผม ลงทุนต่อไป ส่วนใครที่จะกดดูฟรีก็กดได้เลยนะ อันนี้คือเป็น complete ก็คือได้รางวัลสูงสุดนะครับ ก็คือว่าได้เท่าไหร่ คือได้เท่าไหร่ ได้ 2,000 แต้มนั่นเองเนาะ ผมแคปจอหนึ่งได้เปล่า เดี๋ยวผมขอแคปจอหนึ่งนะ โอเค แคปจอแล้วทุกคน โอเค ทีนี้นะครับผมหน้าต่อมาก็คือเราก็กดคูไปเลย ถ้าเราได้รับรางวัลสูงสุดแล้ว ผมไม่แนะนำให้เราเล่นต่อ เพราะว่าถ้าเราเล่นต่อจะเกิดอะไรขึ้น จะเกิดแบบนี้เลยทุกคน กดไปเลย แทง ก็คือว่าเราจะได้รับเพิ่ม แต่ว่าโอกาสที่เราจะเสียค่อนข้างเยอะ เพราะว่ารางวัลที่เราได้สูงสุดก็คือเราได้มาแล้วนั่นเองเนาะ โอกาสที่เราจะได้ของน้อยๆก็มีเยอะนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปต่อไปเลยนะ ต่อไปคืออันนี้เลยนะ เราสังเกตว่าการลงทุนนะมันจะมี 200 บาทไอ้200 เหรียญ จากเมื่อกี้แค่ 100 เหรียญเท่านั้นเองเนาะ ก็คือว่ามันจะยิ่งเพิ่มขึ้นเอง และรางวัลที่มีมูลค่าสูงสุดก็จะยิ่งน้อยลงนะ โอกาสที่เราจะได้คือน้อยลงมากเนาะ แอปนี้เราจะเล่นคนเดียวก็ได้เหมือนกันนะครับผมนะ ก็คือว่ามันได้แต้มง่ายมากเลยทุกคนเห็นไหม ผมตอนนี้ก็ได้แต้มมาแล้วประมาณ 241,700 แต้มนะ เมื่อกี้ผมเสียนะ ผมลงทุนไป 300 แล้วก็ได้กลับมา เหมือนอันนี้คือลงทุน 300 ได้กลับมา 400 ก็ถือว่าได้กำไรอีก 100 คะแนนเนาะ ที่เหลือก็ เราก็มาเล่นด้วยการดูวิดีโอดีกว่านะครับผมนะ แต่ว่าผมไม่ดูวิดีโอเพราะว่าจะทำให้เสียเวลาในการรีวิวแอปนั่นเองเนาะ โอเคครับผมนะ ต่อไปนะครับ สิ่งสำคัญที่สุด สิ่งสุดท้ายคือว่าตรงที่เมนูคำว่า ตรงนี้เลยทุกคน Cash Wallet นะ ก็คือเมนูการถอนเงิน นะครับผม ถอนเงินเนาะ เมนูการถอนเงินนี้คือเราต้องใส่รหัสแนะนำของเพื่อนก่อนถึงจะมีนะครับ กดเข้าไปเสร็จนะครับ เราก็สามารถที่จะถอนเงินด้วย 2 วิธีด้วยกัน วิธีแรกก็คือ ด้วยการแลกเป็นบัตรคูปองนะ อันนี้คือเป็นบัตรคูปอง gift card นะครับ วิธีที่ 2 คือ paypal ผมแนะนำให้เรามาแลกด้วย paypal ว่าจะได้เงินสดเข้ามานั่นเองเนาะ แลกขั้นต่ำนะครับผมอยู่ที่ 756,000 คอยหรือเท่ากับ 756,000 เหรียญนั่นเองเนาะ หรือเท่ากับเงินไทยคือ 97.61 บาท ซึ่งเงินที่เป็นค่าของไทยคือ 97.61 บาทนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาอยู่ที่ค่าเงินดอลลาร์นะครับ ถ้าค่าเงินมันสูงก็จะทำให้เงินไทยก็คือสูงไปตามเนาะ แต่ว่าถ้ามันต่ำก็คือ มันก็จะต่ำนะครับผมก็ประมาณนั้นเนาะ เมื่อก่อนคืออยู่ที่ 90 นะครับ แต่ว่าตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่ 97 นะครับผมนะ ส่วนประวัติการถอนเงินของผมนะครับ เราก็มากดที่ตรงนี้ได้เลยนะ Cash Redeem นะครับผมนะ กดเข้าไปเลยเนาะ กดเข้าไปนะครับ มันก็จะมีนะครับประวัติการถอนเงินนั่นเอง ซึ่งผมถอนเงินมาแล้วจากแอปตัวนี้นะครับ ก็คือ 300 300 300 ก็คือเท่ากับ 1,000 บาทเนาะ แล้วก็อีก100 ประมาณ 1,100 แล้วก็ล่าสุดก็คือ 160 ก็ประมาณ 1,200 กว่าบาทนะจากแอปหาเงินฟรีที่มีชื่อว่า Lucky You นะครับผมนะ แต่ว่าในระบบตอนนี้ยังไม่อัปเดตเลยนะ ผมถอนวันที่ 13 นะครับผมนะ 13 นะครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่ 20 นะครับผมนะ ใช้เวลา 7 วันด้วยกันนะครับ ในการที่ระบบโอนเงินเข้ามานะครับผมนะ บางคนบอกว่าถอนเงินไปแล้วเงินไม่เข้า ปัจจัยแรกที่ผมคิดว่าก็คือว่าผมคิดว่าคุณน่าจะใส่อีเมลผิด อย่างเช่นนะ ผมจะถอนเงินตรงนี้นะ ตรงนี้ที่เราจะใส่อีเมล ถ้าเราใส่อีเมลผิด เราจะไม่สามารถถอนเงินได้นะครับ ตรงนี้แหละที่ผมคิดว่าน่าจะผิดนั่นเองเนาะ โอเค อีเมลตรงนี้คืออีเมลที่เราทำการสมัครกับ PayPal อยู่แล้ว ถ้าใครมีอีเมลที่สมัครกับ PayPal ก็เอาอีเมลนั้นแหละมาใส่ตรงนี้เลยนะ ใส่ทั้ง2ช่องให้เหมือนกันเป๊ะ แล้วก็กดคำว่า go นะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้สมัครอีเมล PayPal อย่าใส่อีเมลมั่วๆนะ ไม่งั้นก็จะไม่ได้เงินนั่นเองนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับในการรีวิวครั้งล่าสุดของผมนะ ก็เป็นบิลที่ 5 ใช่ไหมรู้สึก 1 2 3 4โอเค เป็นบิลที่ 5 นะครับผมในรอบ 1 เดือนนะครับผม 1 เดือนพอดีเป๊ะแหละ เอ้ย 1 เดือนหรือเปล่า ประมาณ 20 กว่าวันหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ ผมเล่นแอปนี้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับใครที่คิดว่าแอปนี้ไม่จ่ายนะ ก็ผมก็รีวิวแล้วคือมันยังจ่ายจริงๆนะ ก็กดไลค์ด้วยนะ แล้วก็คอมเมนต์ขอบคุณด้วยแล้วกัน เอ้ยไม่ต้องขอบคุณก็ได้ ก็แค่บอกว่าคอมเมนต์แล้วก็ใส่รหัสของตัวเองก็พอนะ เผื่อมีคนจะสมัครก็มาใส่ของเราได้เลยนั่นเองเนาะ โอเค ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับ ถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ